สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ PPFC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับยามเช้าของวันที่ 22 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ ปี 2568 นั่นเองค่ะ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้ก็จะเป็นงานมีดดาบนะคะ เป็นงานดาบศอกนั่นเองค่ะ ที่เป็นเหล็กสปริง skf นะคะ และก็จะเป็นเหล็กสปริง sk5 มากัน 1 เล่มนั่นเองค่ะ ก็วันนี้อยากได้ในส่วนของงานดาบศอกจะมี PPFC หลาย ๆ ท่านถามถึงกันอยู่แล้วนะคะ วันนี้ก็จะเป็นมีดใช้งาน 1 เล่มนะคะ แล้วก็จะเป็นงานดาบศอกนั่นเองค่ะสำหรับงานมีดเล่มแรกค่ะ ที่ทำมาจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเราหรือว่าแบริ่งเยอรมัน skf นั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 1 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 12 นิ้วค่ะ สันหนา 7 มิล กว้างอยู่ที่ 1.7 นิ้ว และด้าม 6 นิ้วค่ะ เล่มนี้จะมาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มนี้นะคะ สังเกตลายเส้นนิดนึงค่ะ จะมีเส้นจางๆอยู่ด้านหนึ่งนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ แต่ก็ไม่มีปัญหาต่อการใช้งานใดๆทั้งสิ้นอย่างแน่นอนนะคะ ตรงนี้กับงานเหล็กแบริ่งเยอรมัน skf เล่มแรกของเราที่แบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งฟรีนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานดาบศอกกันได้เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นงานดาบศอกจากเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเรานะคะ หรือว่าเหล็กแบริ่งนั่นเองค่ะ ตรงนี้กับงานเล่มที่ 2 ที่มีความยาวของใบอยู่ที่ 15 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล กว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว และด้าม 6.6 นิ้วค่ะ เล่มนี้มาแบ่งปันกันที่ราคา 850 บาทส่งให้ฟรีค่ะสำหรับงานเล่มนี้นะคะ จะมีลายเส้นเป็น 2 เส้นนะคะ อยู่ด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งไม่มีค่ะ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในนะคะ ตรงนี้สำหรับงานเล่มที่ 2 ก็คือเหล็กชิ้นนี้นั่นเองค่ะ ที่เราทำมาทำงานดาบนะคะ 1 วงตรงนี้เนี่ยเรามาทำดาบได้ 1 เล่มนะคะ มันก็จะมีข้างรอยข้างในนี้ค่ะ เป็นเหมือนคล้ายๆรอยหยักไหมที่ว่าเป็นรอยแบบล็อกของตัวตลับลูกปืนเยอรมันอะค่ะ เป็นรอยเหล็กตลับลูกปืนเยอรมันวงด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะสำหรับงานเล่มที่ 2 ก็จะมีลายเส้นอยู่ 2 เส้นเลยนะคะ ที่เป็นรอยอัดเหล็กแบบนี้สำหรับงานดาบศอกของเราเนี่ยคือทำมาจากเหล็กวงแบบนี้นะคะนำเศษเหล็กมาทำมีดทำดาบศอกให้ PPFC ได้ชมกัน แล้วก็ได้ใช้งานกันได้จริงได้นั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 3 กันได้เลยค่ะ สำหรับงานเล่มที่ 3 ของเราไม่มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้มีความยาวของใบอยู่ที่ 11 17 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิลนะคะ กว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว ด้าม 6.6 นิ้วค่ะ มาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานดาบศอกของเราที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ อยู่ในห้อง มาต่อกันเล่มที่ 4 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 4 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 17.5 ค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว และด้าม 6.6 นิ้วค่ะ เล่มนี้ก็ไม่มีลายเส้นนะคะ ก็จะมาแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ เป็นงานดาบศอกนะคะ เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf ของเรานะคะ เป็นวงเล็กๆที่เราโชว์กันอยู่ตรงนี้นั่นเองค่ะ ก็จะได้ดาบศอก1เล่มนะคะ วันนี้ก็มามีดาบศอกสวยๆมาให้ PPFC ได้ชมหรือว่าได้จับจองกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีมากัน 6 เล่มเท่านั้นค่ะ ที่เป็นงานดาบศอกของเรา มาต่อกับงานเล่มที่ 6 กันได้เลยค่ะสำหรับงานเล่มที่ 6 ของเราตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 17.2 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างที่ 1.1 นิ้ว และด้าม 6.5 นิ้วค่ะ เล่มที่ 6 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ มากับพร้อมด้ามไม้ประดู่ด้วยเล่มนี้ไม่มีลายเส้นนะคะ ตรงนี้ก็มาพร้อมกับด้ามไม้ด้วยนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะคะสำหรับงานดาบศอกของเรานะคะ ตรงนี้ น้ำหนักค่อนข้างดีนะคะ และก็ทรงค่อนข้างสวยด้วยนะคะ ก็สามารถรีบจับจองกันได้เลยค่ะ เพราะว่างานในแต่ละคลิปเนี่ยจะมีกันเพียงแค่1เล่มเท่านั้นค่ะ เราจะไม่มีสต็อกไว้นะคะสำหรับงานเล่มไหนที่ปิดไปแล้วต้องรองานชุดใหม่เท่านั้นค่ะ ตรงนี้ต้องขออภัยพี่ FC ด้วย บางท่านบอกว่าอยากได้เล่มนี้จริงๆ แต่ปิดไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีงานทยอยมีงานชุดใหม่เข้ามาเรื่อยๆนะคะ หรือว่าออกมาเรื่อยๆนั่นเองค่ะ มาต่อกับงานเล่มที่ 5 นะคะ เมื่อกี้ข้ามมา 6 เฉยเลยนะ4 แล้วมา 6 เลยนะคะ เมื่อกี้สลับเบอร์ผิดนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้นะคะ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.1 นิ้ว และด้าม 6.7 นิ้วค่ะสำหรับงานเล่มที่ 5 ตรงนี้นะคะ ก็จะแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะ ก็จะไม่มีลายเส้นเหมือนกันนะคะสำหรับงานเล่มที่ 5 เมื่อกี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะสำหรับ PPFC ที่อยากจะได้ในชมในส่วนของรูปภาพหรือว่ารายละเอียดมีดที่ชัดเจนขึ้นนะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อนแอดไลน์ได้ด้วยค่ะ หรือว่าจะเข้าไปชมในส่วนของบ้านฟ้านะคะ ก็จะเป็นเฌอเบลมีดดาบไทยจะลงโพสต์หรือว่าจะลงรายละเอียดมีดที่เป็นรูปภาพ และก็เป็นรายละเอียดมีดที่ชัดเจนมากขึ้นตรงนี้นั่นเองค่ะ หรือว่าจะทักกันเข้ามาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ มาต่อกันเล่มที่ 7 กันได้เลยค่ะ ที่เป็นงานดาบศอกของเรานะคะ ที่เป็นเหล็กตลับลูกปืนเยอรมัน skf หรือว่าเป็นเหล็กสปริง SK เป็นเหล็กแบริ่งนะคะ ต้องขออภัยด้วยเป็นเหล็กแบริ่งนะคะ ตรงนี้เป็นเหล็กชนิดเดียวกันนะคะสำหรับเหล็กเยอรมันและก็เหล็กแบริ่งตรงนี้เป็น skf เช่นกันค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ตรงนี้นะคะ มีความยาวของใบอยู่ที่ 17 นิ้วค่ะ สันหนา 6 มิล กว้างอยู่ที่ 1.2 นิ้วค่ะ และด้าม 6.5 นิ้วแบ่งปันกันที่ราคา 900 บาทนั่นเองค่ะสำหรับงานเล่มที่ 7 ของเราตรงนี้นะคะ อาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะคะ เพราะว่า ทำเวลานิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องรีบไปเข้างานด้วยนะคะ มาต่อกันงานเล่มสุดท้ายท้ายสุดตรงนี้ค่ะ ที่เป็นเหล็กสปริง SK5 นะคะ มีเพียงแค่ 1 เล่ม 1 เดียวเท่านั้นค่ะ วันนี้กับเหล็กงานเหล็กสปริง SK5 เป็นงานมีดปลายแหลมนะคะ ที่มีความยาวอยู่ที่ 11 นิ้วค่ะ สันหนา 5 มิล กว้างอยู่ที่ 1.2 นิ้ว และด้าม 6.5 นิ้วค่ะ เล่มที่ 8 ตรงนี้แบ่งปันกันที่ราคา 700 บาทถ้วนนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้ก็มีดาบศอกหรือว่ามีดใช้งาน 1 เล่มมาฝากพี่ FC ให้ได้ชมกันเรียบร้อยแล้วนะคะสนอกสนใจงานมีดเล่มไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์โทร 064 ค่ะ 989 2265 ได้เลย หรือว่าใช้เบอร์โทรนี้เพิ่มเพื่อน add ไลน์ได้ค่ะ และก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกันก่อนได้เช่นกันนะคะ ตรงนี้ก็ขอลากันไปก่อนค่ะ เดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ